ช่วง High Season ที่ผ่านมานะครับมี2.6 ล้านนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามา
ท่องเที่ยวบางที่น้อยจังนะครับ จริงๆแล้วตำรวจท่องเที่ยวของเราทั้งประเทศเนี่ยมีจำนวน 1,771 นายเท่านั้นนะครับ ในส่วนนี้ ท่านนายกเองก็ได้มีการ กำชับมานะครับว่าให้ ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับตำรวจภูธรในทุกๆจังหวัดนะครับ แล้วก็ประกอบกับที่จะต้องเอา AI จะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับ ในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยว แล้วก็โปรโมทการท่องเที่ยวให้ประเทศไทยยังเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวอยู่ ก็ฝากพี่น้องประชาชนมาณที่นี้ด้วยครับผม คือจริงๆตอนนี้ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ 36 ล้านเนี่ยนะครับ ผมว่ามั่นใจว่าในช่วง 2 เดือนที่เหลือเนี่ยเราทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็จากการที่ทางกระทรวงเอง แล้วก็ทางททท.เองได้มีการประชุมร่วมกันเนี่ยก็มีการตั้งเป้านะครับว่าปีหน้าปี 68 ก็จะพยายามให้ได้ เลข 40 กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วก่อนโควิดเราทำได้สูงสุด 39 ล้านนะครับ ปีหน้ายิ่งเป็นปีที่เราประกาศเป็นปีAmazing Thailand Grand Tourism and Sport Year ด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะ คาดการณ์ได้ครับว่าน่าจะถึง 40 ล้านคนครับ ในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ มั่นใจ 100% เลยนะครับ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบครับ มันก็ยังมีขบวนการที่ discredit ประเทศอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวต่างๆที่เป็น fake news ออกไปเนี่ยก็ขอความกรุณาด้วยครับ ว่าให้คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ ในการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ อะไรที่ผ่านการ โพสต์หรือว่าการอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้คนไทยทุกคนออกมาปกป้องประเทศไทยครับ